บิ๊กก็เก่งยกของหนักได้เลย
ไม่เคยยกของตัวของหนัก
<laughs> เก่งมากเลย
ไม่อ้วนไง
อ๋อ เนี่ยของหนัก <laughs> ยกของหนักนะ
หนักมากหนักมาก
หนักน่าดูเลยนายเนี่ย นะเจ้าอ้วน
บิ๊กไปหาผ้าก่อน
หาป้าก่อน
ไม่ไปหา
ไปช่วยป้า เก่งมาก
อ๋อขอสายหน่อย
มามามา
สายมันเยอะมาก
มา ช่วยป้าทำอะไรพรวนดิน
ไม่ค่อยเป็น
เก่งเก่งเก่ง
มา ต้มพ่อ
โอเคเก่งมาก
มาตะพ่อด้วย
นี่ไงลาบบิ๊ก สาระแหน่นายใส่ลาบนายลาบหมูลาบไก่นาย